เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาเวนะ มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธัง ปัจจะตะมิตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทะสะหิ จะ โลกะธาตูหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สะนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัจจะ อะถะโข จะตุนัง สุทธาวะสะกายิกานัง เทวานัง เอตถะโหสิ ยะ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหาตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัจจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทะสะหิ จะ โลกะธาตูหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สะนิปะตาติ โหนติ ภิกขะวันตัง ทัสสะยา ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะ มะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะกะสะเมยามะ อุปะสังกะมิตวา ภิกขะวาโต สันติเก ปัจเจคะทังสา ภาเสยามะติ อะถะโข ตา เทวะตา เสยถาปิ นามะ ภะละวะ ปุริโส สะมิชิตัง วา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสาริตัง วา พาหัง สะมิชเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะราหิตา ภะคะวะโต ปุริโต ปะตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวะตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทตวา เอกะมันตัง อะทะสุงสุ เอกะมันตัง ทิตาโข เอกา เทวะตา ภะคะวะโต สันติเก อิมัง คาทัง อะภาสิ มหาสมโน มโย ปะวะนัสสมิง เทวกายา สมาคตา อาคาตัมหะ อิมัง ธัมมะสะมะยัง ทักขิตายะ เยวะ อะปะราชิตตัง ชิตสังคันติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมัง คาทัง อะภาสิ ตะตะระ ภิกโขโว ภิกขโว สมาทะหังสุง จิตตัง อัตโน อุชุกะมะรังสุ เทระถีวะเนตานิ คะเหตวา อินทริยานิ รักขันติปันทิตาติ อะถะโข อะปะรา เทวตา ภะคะวันโต สันติเก อิมัง คาทัง อะภาสิ เชตวาลีลัง เชตวาปะริสสัง อินทะขีลัง โอหัจจะมาชะเน เต จะรันตุ สัทธาวิมาลา จักขุมาตา สุทันตา สุสูนาคาติ อัตโข อปราเทวตา ภะคะวันโต สันติโก อิมังคาทัง อภาสิเย เกจิ พุทธังสรณังคตังตา เสนะเต คมิสตันติ อปยายะภูมิง ปหายะมนุสสัง เทหะเทวกายัง ปริปูเรสันติติตีติ เตติ อัตโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขเว ทัสสสุโลกธาสุเทวตา สนิปติตาโหติ อัฏฐา อัฏฐาคตังทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ เยปิเต ภิกขเว อเหสุง อติตมัฏฐนัง อรหันโตสัมมาสัมพุทโธสัม เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตปรมะเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยถา ปิไมหัง เอตราหิเยปิเต ภิกขเว ภวิสันติ อนาตคามัฏฐนัง อรหันโตสัมมาสัมพุทโธ เตสัมปิ ภะคะวันตา เอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตราหิอาจิคิสมิ ภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตติยิสมิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิ สามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะ สาธุกังนะมะสิกโรธภาสิสามิติ เอวัม ภันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงอภิภะคะวาเอตทะโวจะ สิโลกามานุกัสมิยะถะกุมมาตัสสสิตาเยสิตาคิริภคารัง ปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวลันลินา โลมหังภาสิสัมนุ สัมพุโนโอทาตมรณสาสุธาวิปัสสนมนาวิลาภวิโยปัจจสเต ยันตวาวเนกปิลวัถุ กปิลวัฏเวตโตอามันตยิ สัทธาสาวเกสารเนระเตเทวกายาอภิกันตังเตวิชาณถะภิกขโวเตจะ อาตัมปะระมะกะรุสุตวะ พุทธัสสะสะ พุทธัสสะสาสนังเตสัมปตุระหะ ปตุระหุนานังอมนุสสานะทัสสนังอัปเปเกสมตะ มัทธุ มัทธคุงสหัสสังอัฏฐะสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทธสุงอัปเปเกนันตมัทธคุงทิ สาสัพพาพุทธาอหุงตันจะสัพพังอภิยายะ วะวักขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสทาสาวเกสารเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวินาวิชานาถภิกขโวเยโฮวะ โวหังกิติสยสามิขิ ราหิอนุภุปโส สตสหัสสาวะยักขาคุมมากาลปิวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสะสิโนโมทมานาอภิกูกามุงภิกขุนังสามิตังวรัง ชะหะสะหาสัสสหาเหวมะตายักขานานัตตวัญญิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสะสิโนโมทมานาอภิกูกามุงภิกขุนังสามิตังวนังอิจเจเต โลละสะสหัสสายักขานานัตตวัญญิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสะสิโนโมทมานาอภิกูกามุงภิกขุนังสามิตังวรัง เวสามิตาปัจจสตายักขานานัตตวัญญิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสะสิโนโมทมานาอภิกูกามุงภิกขุนังสามิตังวรัง ภุมพิโรราคะหะหิโกเวปุลัสสะเว นิเวสนังภิโยนังสัตตสหัง ยักขานังปุริ รุปสติกุมพิโรราคะหะหิโกโสปะคะสมิติงวนัง ปุรมัจจะทิสังราชาทะตะระโทปสาสติคัมพทานัง อิทิปมาอิทิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภะหะโวอินทมานามหะภะลาอินทมันโตชุติมันโตวัณณวันโต ยะสะสิโนโมทมานาอภิกูกามุงภิกขุนังสามิตังวรัง ทักขินันจะสิทังราชาวิรุฬโห ตัปปะสาสติกุมภัณฑานังอธิปติมหาราชายะสัสสิโสปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะมานา มะหะพะลา อินทะมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อภิกูกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง มัชฌิมัจจะทิสัง ราชา วิรูปักโข ปะสาสะติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะมานา มหะพะลา อินทะมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อภิกูกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง อุตตะรัญจะทิสัง ราชา กุเวโร ตัปปะสาสะติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะมานา มหะพะลา อินทะมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อภิกูกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง ปุรมัตถิสัง ทัตตรัตโธ ทักขิเณนะ วิรุฬโห ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชาสมันตา จตุโรทิสาทัตถรัต ระมนา อัทสุ อัทสุงวิวเนกาปิลวัฏฐเว เตสังมหาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสทามยากุเกตุ เวเกนถุวิทูจวิถุโตสหจันทโนกัมมาเสโทจะกินุมันถุ นิมันถุจะปานาโทโอปมัตโย โอปมัญจโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคัมโพ นโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจคิโวเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโน คัมพทาสหัสราชุพิโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสามิตังวรังอัทคูนาภาสานาคาเวสลาสหัชชาชกา กัมพลัสสตาราอาคูปยาคาสหัสยาพิมิ ยามุนา ทะตรัตถาจะอาคูนาคายะสัสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาส รันหรันติทิพาชิตาปะคะปะขิวิทุทะจักคูเวหาสยาเตวนัต นะมัชฌิมะมัชฌปทา จิตตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตวทานาคาราชานามาสีสุปนโต เขมมะกาสิพุทโธสันหาจิวาจาหิอุปวะหยันตา นาคาสุปันนาสรณังมังกังสุพุทธา ชิตาวริรหัตเถนะสมุทธังอสุราสุตาสิตาภัตตโรวาสวัต เตสิอิทธิมันโตยะสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุรา ทานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปราหาโทมะมุจจีสหัสจันสตัญจะ ภลิปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนะหิตวาภลิงเสนังราหุภัทมุปคามุง สมโยธานิพันเต พันทันเตภิกขุสมิติงวนัง อาโปจะเทวะปัทวีเตเชโช เตโชวาโยทคาขมุงวรุณา วารุณาเทวาโมโสโมจะยะสะสาสหเมตตากรุณายายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนทเสเตทัสสัทธากายาสัพเพทนันตวันยิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกูกามุงภิกขุนังสามิตังวรัง เวทูจะเวทาสหลีอะ จะอะสมาจัตุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตาสุริยสูปนาปสิสาเทวะสุริยมาคูปุร ปุรคิตานัก ขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทะพละหะ กาวสุนังวาสโวเสโทสโกปาขะปุรันทโนทโททเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวันยิโนอิทธิมันโต ชุติมันโตวันนะวันโตยะสสิโนโมทมานาอภิกูกามุงภิกขุตังสามิตังวรัง อาทาคูสหปูเทวาชลมัคขิสิขาริวะอริฏฐกาจะโรชาจะอุมาวุพนิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอตุจะอัชเนชกาสูเลยะรุจิราอาคูอาคูวะสวะเนสิโนทะเสเตทัสทากายาสัพเพนาตวันยิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสสิโนโมทมานาอภิกูกามุงภิกขุนังสามิตังวรัง สมานาสหาสมานามานุสามานุสุตตมา ขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาทคูระหโยเทวาเยจะโลหิตวา สิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายะสัสสิโน ทัสเสเต ทัสสาทากายา สัพเพ มานัตตวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสสิโน โมทมานา อภิกูกามุง ภิกขุนัง สามิตัง วรัง สุกาการุมหา อรุณา อาคู เวขณสาสหัสโอตะคัยหา ปาโมคคลา อาคูเทวาวิจักขณาสทามตา ราหคชามิสกายะจยสิโน ทานายังอาคังป ชุโนโยทิสาอภิวัสสติสเทเตสทาตา สัสทากายาสัพเพนานัตตวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสสิโน โมทมานา อภิกูกามุง ภิกขุนัง สามิตัง วรัง เขมิยาสิตา ตุสิตายามากัฏฐกาจยสิโน ลัมพิกตา ตกาลามะเสฏฐาโชติมานาจะอาสา จะอาสาวะนิมานรติโน อาคูอัฏฐคูปารมนิมิตาเท ทะเสตาทัสสาทา กายาสัพเพนานัตตวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสสิโม โมทมานา อภิกูกามุง ภิกขุนัง สามิตัง วรัง ทัตเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวัญญิโน นามะนามะนะวะเยนะอาคัญชุงเจยันเจ สทิสาสหปวุปวุฒชาติมัคคีลังโอตตันตินะมะนาสวังทักเขโคตระ รังนาคังจันทวาอสิตาติตัง สุพรหมหาปรมัตโต จะปุตตาอิทัมมันโต สหัสสนังกุมมาโร ติโสจะโสปคาสามิตังวนัง สหัสพรัมมโลกานังมหาพรัมมหาพิติทัตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัสสิโสทเสทะอิสราอาคู ปัจเจกวัสวัตติโนเตสัญจะมัชโช มัชฌโตอาคาหาริโต ปริวะริโตเตจะสัพเพอภิกันเต สินเทเทเวสพรัมมะเกมหารเสนา อภิกามิปัสสะกันนะสหัสมันทิยังเอถคันนะหัตถะ พันธถราเคนะพันธมัตถุโว สมันตาปาริวาเทระมาโวมุจจิทะโกจินังอิติตัทธะ มหาเสโน กัณหะเสนัง อเปสยิปาณินา ตลมัฏฐัจจะเสรังกัตตวานะ เภระวังยะถาปวุสโก เมโฆ คะนะยันโต วิชุโก ทตา โสปจุทธาวติสังกุโธ อสวะ อสยังวเสตัญจะสัพเพอภิญายะ ววักขิตวานะจักขุมาตโต อมันตยิสัทธาสาเวเก สาสเนระเตระมะเสนะอภิกันตาเตวิชานะโท ภิกขโวเตจะ อัตตปะระมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังตีตะราเคหิปกามุงสนังเสนังโลมัมปิอัญชยุงสเพ วิชิตสังขมาพายาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิ สวกาเตชเนสุตาติ